ปองไม่พอก็เติมเพิ่มไปอีกสิ เดือนนี้ก็กินมาม่าไปเลยสิ ฮ่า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  โอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่สิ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 โอ้ยโอ้ย นุซึโกะแห่ง ROV เป็นเด็กปั้นของพระบิดา <laughs> พระบิดา มอบพลังแก่เจ้า ว่าจะไม่แล้วเชียวว่าจะไม่แล้วเชียว ฉันว่าจะไม่สุ่มแล้วนะ แต่พอชุดมันมาถึงแล้วเนี่ย น่ารักเกินไปนะคะ เราจะต้องทำการสุ่มกันนิดนึงแหละ เราจะต้องมีของมันต้องมีนั่นเองนะคะ ด้วยพลังลมปราณทั้ง15ของเรา เรามากับดวงแน่นอน หมดไปเท่าไหร่แล้วกับของมันต้องมีไม่รู้ ไม่ชี้ไม่ชี้ไม่รู้ มารอดูเกลือกันครับ อันนี้คลิกได้เลยเหรอ ยังไงอะคลิกอันไหนก็ได้เหรอ อันกลางละกัน เดินทางสายกลาง คนมันมีดวงพี่ไม่ต้องใช้อะไรมากมาย เดี๋ยวก็ได้ เชื่อนุ่น 4,300 ปองไม่พอก็เติมเพิ่มไปอีกสิ เออ <laughs> ก็เติมเพิ่มไปอีกสิ เดือนนี้ก็กินมาม่าไปเลยสิ เออ
One eternity later.
ว้ายหมดไปเท่าไหร่แล้วคะ กับคำว่า อันนี้อะไร เฮ้ย ได้แล้วเหรอ นุ่นได้แล้วเหรอ นี่คือได้แล้วเหรอ นี่คือได้แล้วเหรอทุกคน หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ หมดไปเท่าไหร่เองเฮ้ย เรามี 4,000 ปองใช่ไหม เราใช้เพียงแค่ 2,500 ปอง ไม่ถึง 2,000 ได้ไง เรามี 4,000 ป่ะ โอ้ย โอ้ย ดวงดี ดวงดีเหรอโอ้ย <laughs> ก็แบบ เขาคงให้เกียรติชุดเรามากแบบ ไหนๆก็ อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ถูกนิดนึง <laughs> ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า skin จะสวยแค่ไหน จะเหมือนตัวจริงเปล่า น่ารักจังเลยตะมุตะมิ พี่อโปสวัสดีค่ะ เหมือนในสกัดเจงเหมือนปะ น่ารักตะมุตะมิหรือเรียกว่าตัวเตี้ยนั่นเองนะคะ skill อะไรอ่ะ
เอานุ่นซึโกะไปยืนกลาง 555
เอา คิวแรกมาแล้วค่ะ ว่าไม่ได้เด้อคิวแรกฉันมาแล้วเด้อ เออ ยังไงดียังไงดียังไงดี เอามังกรดีกว่าเอามังกรดีกว่า ชิฉันตีมังกรนี่สีเลี่ยหน้าเดินเพลินเลยนะ ไปฟาร์มต่อและดูแลตัวเองละกันทุกคน เดี๋ยวคิวเลยเดี๋ยวคิวเลย
Nope.
<laughs> โอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่สิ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 โอ้ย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 นั่นคืออะไร นั่นไม่ใช่แล้ว สมน้ำหน้าโดนพระบิดาสาปให้เป็นเนซึโกะพี่บิว โอ้ยกว่าจะฆ่าได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอบคุณแกที่ดูแลแกค่ะ โอ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้โห มันเดินยังไงวะเนี่ย โอ้ยอุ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 ้ย ไม่ตายวะ โอเค อันนี้เล่นธรรมดานะคะไม่ได้ลงแรง อาจจะดูบื้อๆนิดนึง เดี๋ยวเราเอาบัฟฟ้าแป๊บนึง ฉันมาแล้วฉันมาแล้วทุกคน โอ้ย บางทีเราก็เข้าแบบโง่ๆนิดนึงนะคะ ไปหน่อยโอ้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 ยเกือบ เกือบเกือบ เราไม่ต้องกลับเราไม่ต้องกลับฮ่า ฮ่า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 ยังไงล่ะเออกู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  อุ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยอีมา อีมาอีมาพยศ1 2ดีๆ3ทีแล้วกด1อีกที1 2 1 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 1 3 1 2 1 2 1 1 2 1 3 1 2 1 2 1ป่าเข้มเกินวันนี้สวยกว่าเมื่อวานดีครับพระบิดาสวัสดีค่ะกินไหมฮะกินไหมฮะ สุดยอดไปเลยลูกพี่สุดยอดไปเลยลูกพี่ <laughs> ไม่ค่อยสุดยอดเลยลูกพี่
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
มาเหรอ ก็ยืนซูมเลยสิ <laughs> เพราะเพื่อนเรายิงอยู่นะคะ ถ้ามีเพื่อนเราก็จะเก่งแบบนี้แหละ แต่ถ้าเราอยู่คนเดียวมันก็อีกแบบหนึ่ง เย้ จะต้องชนะแน่ๆเลย คีล่า กูกูกันไปเลยสิ เกือบตายอีกแล้วสิ ไม่ให้ชนะได้ยังไงอ่ะ skin ไม่แพงจะแรงได้ไง เบสเราไว้คนนึงเนาะ เพราะว่าเราเล่นแล้วมันไม่แรง <laughs> เอาล่ะ ถือว่าเสร็จสิ้นพิธีแล้วนะคะ เรามี skin เราได้เล่นแล้ว1เกมก็ถือว่าจบพิธีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ไปเล่นตัวอื่นเหมือนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง No One Channel ด้วยนะคะ ไว้มี skin อื่นที่เราอยากได้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มอีกนะทุกคน จุ๊บๆ